สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยน้องพลอยอยู่ที่ โรงแรมนะครับอืมนี่ที่นี่เนี่ย้
โรงแรมวังใต
อืมอืมมีอืมแม่น่ะแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีเรือด้วยนะครับ อืมมันไหลมามาจากอำเภอเลยนะครับ
มันไหลมาจากผ่านอำเภอที่น้องพออยู่ด้วย แล้วก็
ต้องผ่าน
มันไหลมาจากอ่านครศรีธรรมราช แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆมาสู่อ่าปากน้ำตาปี แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยที่บ้านดอนครับ ปากน้ำบ้านดอนเรา เป็นไงโรงแรมเป็นไงครับ ลูกบอกสิ
อืมมีความหรูหรามากน้องพอให้สิบดาวเลยครับ
<laughs> เออสิบดาวเลยนะ ไว้น้องพอมาดูน้องพอเจอหนอนที่ต้นไม้ใช่ไหมเมื่อกี้อะ
ใช่ครับ
ก็เลยว่าเออริมคลองมันก็มีสัตว์อยู่น้องพอก็เลยจะ อ่าถ่ายมาให้เพื่อนๆดู ไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่าไปดูสิครับ บรรยากาศริมตลิ่งนะครับ อ้าวนี่ครับ ยังไง นี่คือบรรยากาศริมตลิ่งใช่ไหมครับอ่ะพอเดินดูไป มีต้นอะไรครับ ต้นจากริมคลอง อ่าเดินไป ครับ ไปไปดูหนอนตรงโน้นเมื่อกี้ตัวโตๆที่น้องพอบอกว่าเห็นหนอนนะเดินไปลูกไปไปที่เมื่อกี้ครับ อันนี้คือต้นจากใช่ไหมครับ ต้นจากว่าน้องพอมีไหม
ต้นแบบบ้านน้องพอแล้ว ก็พบในสวนนะครับ
อ๋อมาดูมาทางนี้มา นี่มีต้นไม้ริมตลิ่งเยอะเลย นี่เขาเรียกว่าต้นคูเลนะคะภาษาใต้ส่วนนี้เขาเรียกว่าลูก ลูกลำพูครับนี่ ที่บนภูเขาเราก็มีแต่เขาเรียกว่าต้นลำแพนที่อยู่บนภูเขาอ่ะถ้าในน้ำเขาเรียกว่าต้นลำพูมีลูกเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ครับ เอา
คล้ายๆกันรสชาติอ่ะคล้ายๆกัน
คือความแตกต่าง ก็คือเรื่องชื่อนะครับ
ลำแพนจะหอมกว่าลำพูค่ะ เนี่ยเมื่อกี้เห็นหนอนใช่ไหมครับตัวโตๆอยู่ตรงนี้ ธรรมชาติริมน้ำนะครับ
ใช่ครับ
นี่คล้ายๆต้นองุ่นไหมครับดูสิครับ
ก็คล้ายๆอยู่นะครับ
แต่มันคือต้นเถาคันครับ นี่ครับมีหนอนกำลังกิน
ใช่ครับ
ใบเถาคันอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับ หนอนนะครับธรรมชาติของหนอนจะกินใบไม้อยู่ริมตลิ่งครับ ต้นเถาคันนี้มันจะคันนะคะลูกอ่ะแสบๆคันๆเวลาเราจับนี่ค่ะน้องพอนี่ตัวโตอีกค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ต้นเถาคันนี้นำมาแกงได้นะคะลูก คล้ายๆลูกองุ่นแต่ว่าถ้าไปจับแล้วคันอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ อ่ามันจะมีหนอนมารวมกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ หนอนกำลังกินใบไม้สดชื่นเลยนี่ครับ